สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan นี่ค่ะ กาแฟถ้วยเก่า กาแฟหม้อเก่า คนก็คนเก่าค่ะ มาค่ะ คนคนเก่า แต่ว่าเป็นมื้อใหม่ มาเด้อค่ะ เว้าม่วนๆ กัน มากินกาแฟนำเอื้อยค่ะ เบิ่งอากาศอันข้างนอก เมื่อกี้เพิ่นแดดออก แดดออกแดดเหี่ยก็เป็นอากาศสลึมสลัวค่ะ อากาศโรแมนติก ลมพัดมาอีกต่างหาก ฝนก็ตก หมากเห็บก็ลงค่ะ ม่วนขนาด อ่ะ กาแฟดำค่ะ แฟนเอ้ยเบิ่งหัว <laughs> ก็บ่ติเนาะค่ะนะ มาค่ะ กาแฟค่ะ กาแฟ กาแฟ เอา ว่าน่ะอัดคลิปสั้น แบบว่าเป็นคลิปยาวเด้อนี่ เอายาวก็ปล่อยเลยเด้อค่ะเด้อ อันพี่น้องก็สบายดีกันเมิดเนาะค่ะเนาะ ลมข้างนอกก็ลมหนาวเด้อค่ะ อากาศเย็น อากาศเย็นลมพัดวอยๆ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ทำงาน เพิ่นก็เฮ็ดเอกสารของอ้าย คนอยู่ก็ต้องเคลียร์ให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็มีอันนั้นอันนี้แหละค่ะ บัดถ่ายได้เท่าไหร่คะ อันนี้อาทิตย์ที่ 3 เลยค่ะ ย่างอาทิตย์ที่ 3 แล้ว ไวเนาะค่ะเนาะ เวลาแป๊บเดียวหนึ่ง เวลาไวๆ เนาะจ้ะนะ เบิ่งเบอร์ไม้นำอันสวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ก็หล่นเต็มหนึ่งค่ะ ว่าน่ะกวาดมื้อเหลือก็มื้อหั้นเลยค่ะ จาเว้าซื่อๆ บ่ลงมือทำมันเลยบ่ได้ทำ มื้อนี้ก็บ่ได้ทำแล้วค่ะ เพราะว่ามันเปียก มันชื้นข้างนอกหั้น ทั้งชื้นทั้งหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็ปล่อยมื้อว่าช่วงเหลือที่ว่ามันแดดออกๆ แดดจ้าๆ เลยจะนะออกไปกวาด เพราะมันจั่งเป็นอากาศแห้งๆ เด้ อันนี้ไปกวาดนี่ก็ชื้นแล้วค่ะ อากาศชื้นแฉะเนาะค่ะเนาะ ลมก็พัดเย็นๆ ซะ ดอกไม้ก็ยังบานอยู่เด้อค่ะ เห็นเป็นไหมดอกกุหลาบ นึกว่าเพิ่นน่ะบ่บาน บานค่ะ เอ้ยตัดพัน บัดนี้เลยเห็นพันออกดอก ก็เลยเอาไว้ ออกบานให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้ามันติดลบหลายๆ มันก็สลายหมอบเนาะค่ะเนาะ อันนี้เรื่องความจริงว่างั้นเถอะ กอไม้หลังเฮือนก็เป็นกอไม้หัวโล้นมาแล้ว เหลือแต่กิ่ง แต่ว่าบางต้นก็ยังออกเขียวๆ อยู่นะคะ นำสวนเอ้ยนี่ ดอกไม้ก็ยังเต็มต้นอยู่ บางชนิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นชนิดดอกไม้เมืองหนาว ก็ปล่อยเพิ่นไปค่ะ ปล่อยเพิ่นไป ลางเทื่อติดลบก็บ่เป็นเตอเลยค่ะ แดดออกมานี่ชื่นนั่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ <laughs> เอ้ยก็คิดอยากหัวลางเทื่อ เวลาติดลบมาคล้ายๆ ว่าเพิ่นน่ะตายนี่ค่ะ บ่ตายนะคะ พอแดดออกมาเพิ่นน้ำแข็งละลายหมดแล้วเพิ่นเบอดอกมงดอกไม้ก็เขียวงามคือเก่าเนาะค่ะ มันเป็นดอกไม้นำฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยปรับสภาพไปว่า ปรับสภาพไปตามมันธรรมชาติ โอ้ย ลมแฮงขนาดค่ะมื้อนี้ มื้อนี้แฟนเอ้ยตุ๊กตาก็อยู่เฮือนค่ะ บ่ได้ไปหาหมู่ หยุดสองมื้อเพิ่นบอก ก็มื้อเช้าก็พากันไปจ่ายกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ ไปส่งหนังสืออันพิมพ์ส่งตือผู้เฒ่า ลูกเพิ่นโทรมาเฮอเก็บไว้เฮอ แฟนเอ้ยก็เลยไปส่งมื้อเช้า ถ้าน่ะไปหยอดใส่ตู้จดหมาย เพิ่นย้านเพิ่นไปเปิดแล้วเพิ่นโยนถิ่มค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันเป็นเศษขยะค่ะ แฟนเอ้ยก็เลยเอาอันลูกกุญแจไปแล้วก็เลยเอาขึ้นไปทางเทิง อื่นหม่องที่เพิ่นอยู่ ก็เลยไปวางไว้นำโต๊ะ แต่ว่าอันลูกชายเพิ่นฮู้จักอยู่ แต่โตผู้เฒ่าว่าเอามาเฮ็ดเตอ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลยคุยได้หน่อยนึง เอ้ยก็เลยจ่ายกับข้าว ก็เลยเพิ่นว่าเฮาน่ะไปฮับเมียเฮา เขาว่าอยู่อันกำลังจ่ายกับข้าวอยู่ แต่ว่าบ่ต้องเอาอันหนังสือพิมพ์นี้ถิ่มเน้อ เพิ่นบอก ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอ่านบ่ได้แล้วสินี่ค่ะ มองบ่เห็น เห็นแต่ว่าเป็นฝ้าๆ ฟางๆ เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติ 94 แล้วเนาะค่ะเนาะ ไว้ว่าน่ะอัดคลิปสั้นเนี่ยค่ะเนี่ย เป็นคลิปอันหมดถ้วยเลยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน รอบหน้าจึงเอาอันคลิปสั้นลงได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีแต่คลิปยาว แล้วมันก็บ่ยาวดอกค่ะ เพราะว่าคลิปเอื้อยมันบ่ได้เป็นคลิปยาวพอพิลึก กินกาแฟหมดถ้วยแล้วก็อำลากันเนาะค่ะเนาะ Tutaphafan ก็มีแต่ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่มาแฮ่งนำเอื้อยค่ะ แฮ่งกินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงกัน ได้เห็นหน้ากันคุมื้อนี้ก็ยังดีแม่นบ่คะ ดีกว่าบ่ได้เห็นกันเลยแม่นแน่ ก็ได้เว้าได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ มีจะเลยก็คุยให้กันฟังนิดๆหน่อยๆ ตามแต่ว่ามันผ่านเข้ามานำแต่ละมื้อ ว่างั้นเถอะปะ เอื้อยก็มีแต่คำว่าเฮอเพื่อนๆมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ โชคดีกันทุกคนเลยนะคะเด้อ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ